สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้าก็มาดูคุณลุง เตรียมแปลงผักที่จะปลูกนะคะ ก็เอาหญ้าออก เอาหญ้าออกแล้วก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยขี้ไก่แกลบมาใส่นะคะ ตอนนี้กำลังเหลืออีกสองแปลงที่ยังไม่ทำก็คือตรงนี้ แปลงนี้ก็จะต้องทำความจริงแล้วที่นี่มันจะมีกระชายขาวเนาะ รอให้กระชายขาวงอกออกมาก่อนแล้วเราจะย้ายนะคะ ย้ายกระชายขาว นี่ได้สวนผัก อันนี้ก็ผักกาด ตรงนี้หว่านผักกาดเขียวนะคะ เมื่อวานนี้ซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่ทัน แปลงนี้คุณลุงก็จะเตรียมไว้สำหรับ เอ่อกล้าพันธุ์ผักนะคะ มีหลายๆเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเอามาลงหลายๆชนิดเนาะ ตอนนี้ป้าก็พามาดู คุณลุงกำลังเตรียมแปลงผักนะคะ เตรียมแปลงผักในการที่จะเอ่อปลูกผักสวนครัวเอาไว้ เพื่อเราจะไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ ซื้อเขานอกจากมันแพงแล้วที่สำคัญก็คือเอ่อไม่ไม่ปลอดภัยเนาะ ก็เล่าสู่กันฟังว่าเราทำพอได้ออกกำลังกายจริงไหม บางครั้งก็เยอะนะ ก็เหนื่อยอยู่นะคะ แต่ก็นะ อยากทำก็ต้องทำแหละนะคะ